เตีย เสฮา รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา ชี้แจงผ่านสื่อของรัฐที่พนมเปญหลังถูกวิจารณ์หนักเรื่องคำสั่ง ให้กำลังพลแนวหน้าในพื้นที่ บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ถอดเครื่องแบบและปะปนกับชาวบ้าน ขณะที่คลิปจากโทรศัพท์ของคนในพื้นที่ทั้งสองฝั่งชายแดน เผยให้เห็นการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายไทย กับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ไม่สวมเครื่องแบบ และพยายามรื้อแนวลวดหนามทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนกัมพูชาต่อคำอธิบายของรัฐบาลตัวเองสั่นคลอนยิ่งกว่าเดิม เสียงวิจารณ์พุ่งไปที่มาลีโสเจียตา โฆษกรัฐบาล ซึ่งถูกตั้งคำถามเรื่องถ้อยแถลงที่ขัดกับหลักฐานภาพเคลื่อนไหวในพื้นที่หลายครั้งติดต่อกัน ทั้งกรณีภาพเครื่องบินที่อ้างว่าไทยใช้ก๊าซพิษ ซึ่งภายหลังถูกพิสูจน์ว่าเป็นภาพเก่าจากต่างประเทศ ทั้งกรณีทหารไทยบาดเจ็บจากกับระเบิดที่ถูกกล่าวหาว่าเดินเหยียบของเก่าเอง และทั้งกรณีการจับกุมสายข่าวกัมพูชาฝั่งไทย ที่ยังพยายามปฏิเสธแม้มีพยานหลักฐานจำนวนมาก เมื่อกระแสโต้แย้งรุนแรงขึ้น รัฐมนตรีกลาโหม เลือกวิธีอธิบายกรอบเวลาในการรายงาน แยกช่วงเช้ากับช่วงบ่าย แล้วสรุปว่าข่าวการปะทะจะถูกพูดถึงในการรายงานรอบถัดไป แต่คำชี้แจงแบบนี้ยิ่งถูกมองว่าเลี่ยงใจความสำคัญ เพราะความปั่นป่วนในพื้นที่ไม่ได้เกิดจากตัวเลขเวลา เกิดจากการที่ประชาชนเห็นภาพเหตุการณ์ด้วยตาตัวเอง และเผยแพร่ต่อแบบทันทีทันใด จึงรู้สึกว่าถูกบอกเล่าต่างไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในฝั่งไทยจุดยืนถูกปรับให้ชัดเจนและวัดผลได้ด้วยกฎหมาย กองกำลังบูรพาประกาศใช้กฎอัยการศึก เฉพาะพื้นที่ที่บ้านหนองจานและแนวต่อเนื่อง เพื่อคุมสถานการณ์บนดินแดนไทยด้วยกรอบอำนาจตามกฎหมายของไทยอย่างเคร่งครัด ข้อห้ามสำคัญประกาศชัดได้แก่ ห้ามพกพาอาวุธ ห้ามขัดขวางทางคมนาคม ห้ามถ่ายทำหรือเผยแพร่ภาพฐานที่ตั้งและกำลังพล และห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาท หากฝ่าฝืนและข้ามแดนเข้ามา จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคนเข้าเมือง หากทำลายแนวลวดหนาม จะถูกดำเนินคดีฐานทำลายทรัพย์สินของรัฐ โทษถึงจำคุกและปรับสูง กรณีที่การกระทำเข้าข่ายกระทบความมั่นคงหรือเอกราช ยังสามารถพิจารณาโทษตามมาตราเกี่ยวกับความผิดต่อรัฐ ซึ่งสะท้อนสัญญาณชัดว่าฝ่ายไทย ตั้งใจแก้ปัญหาด้วยกฎหมาย ไม่ใช่ด้วยภาพการปะทะ การจัดกำลังเฝ้าระวังถูกปรับตามภูมิประเทศ การปฏิบัติภารกิจของชุดทหารช่าง และชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ถูกย้ำให้เคร่งครัด ทุกขั้นตอนต้องบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวไว้ประกอบรายงาน เพื่อใช้ตอบข้อสงสัยในทางสาธารณะ และในกรอบความร่วมมือทวิภาคี แก่นความขัดแย้งเชิงสื่อสาร คือคำกล่าวหาว่าฝ่ายกัมพูชา ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ภาพชายฉกรรจ์ที่ไม่สวมเครื่องแบบเดินปะปนกับชาวบ้าน แล้วเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม ถูกตีความว่าคือกำลังพลไร้เครื่องแบบที่ถูกส่งมาทดสอบเส้นทนของฝ่ายไทย หวังให้เกิดภาพที่ไทยใช้กำลังกับคนดูเหมือนมือเปล่า เพื่อปั้นกรอบเรื่องราวในเวทีนานาชาติ ว่าไทยละเมิดสิทธิมนุษยชน ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชา ยืนยันว่าคนเหล่านั้นคือชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่เดิม และเดือดร้อนจากแนวลวดหนามของไทย แต่การยืนยันย่อมส่งน้ำหนักน้อยลงเมื่อคลิปจำนวนมากจากหลายมุม ชี้ให้เห็นพฤติกรรมที่มีแบบแผน คล้ายการทดลองแนวหน้ามากกว่าการออกมาเรียกร้องแบบธรรมชาติ ความจริงอีกด้านคือองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกยังไม่ออกแถลงการสนับสนุนข้ออ้างของรัฐบาลกัมพูชาอย่างเป็นทางการ มีเพียงถ้อยแถลงกว้างๆเชิงขอความอดทนกลั้นจากทั้งสองฝ่าย ช่องว่างตรงนี้ยิ่งทำให้คำชี้แจงของโฆษกรัฐบาลถูกตั้งคำถามหนักขึ้น ความไวของโซเชียลในพื้นที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญ ชาวบ้านไทยและกัมพูชาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกทุกจังหวะ แล้วส่งต่อจนแพร่หลาย พลังการสื่อสารจากแนวหน้าเปลี่ยนดุลข่าวสารอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่รัฐผูกขาดข้อมูลและเลือกเฟรมภาพให้ผู้ชม ภาพจริงในพื้นที่กลับเดินทางถึงสาธารณะก่อนคำแถลงทุกครั้ง เมื่อคลิปการเผชิญหน้าถูกปล่อยออกมา การอธิบายว่าสงบจึงถูกมองว่าตัดขาดจากความจริงทันที ในมุมของไทย คลิปเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นพยานหลักฐานในชั้นสังคม เสริมความชอบธรรมของการบังคับใช้กฎหมาย และลดพื้นที่ให้ข่าวปลอมขยายตัว มันยังบังคับให้ทุกหน่วยต้องละเอียดกับข้อเท็จจริง เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าทุกการเคลื่อนไหว จะมีสายตาหลายคู่ และเลนส์หลายตัวคอยบันทึกไว้ ขณะเดียวกันระดับผู้นำกัมพูชามีการเดินสายต่างประเทศต่อเนื่อง ทั้งเวทีในภูมิภาคและการเยือนเพื่อนบ้าน การไปปรากฏตัวขณะผู้นำมหาอำนาจถูกตีความว่าเป็นความพยายามเสริมความชอบธรรมทางการทูตและหาช่องทางสื่อสารที่เป็นมิตร ขณะที่เสียงวิจารณ์ภายในเพิ่มขึ้น การเคลื่อนไหวทางการทูตเช่นนี้ช่วยซื้อเวลาในระดับภาพรวม แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของรายงานสถานการณ์ชายแดนได้ หากหลักฐานจากภาคสนามยังสวนทางกับถ้อยแถลง จุดแข็งเดียวที่รัฐบาลพนมเปญพอจะยึดโยงได้คือแนวแห่งการหยุดยิงเต็มรูปแบบ และคำย้ำเอ้มิตรภาพระหว่างสองประเทศ แต่แนวคิดนี้จะทรงพลังต่อเมื่อปฏิบัติการในพื้นที่สอดคล้องกับคำพูด เช่น ไม่ส่งกำลังพลไร้เครื่องแบบเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม ไม่ปล่อยอากาศยานไร้คนขับเข้ามากวนการปฏิบัติงานของฝ่ายไทย และไม่ปล่อยให้การปลุกระดมชาวบ้านข้ามเส้นกฎหมาย ในฝั่งไทยวางยุทธศาสตร์แบบสองชั้น ชั้นแรกคือความสงบเรียบร้อยตามกฎหมาย ชั้นที่สองคือการสื่อสารเชิงรุกกับสังคมในพื้นที่และสังคมวงกว้าง การประกาศใช้กฎอัยการศึกเฉพาะจุด ไม่ใช่สัญญาณว่าจะบานปลาย แต่เป็นกรอบทำงานที่ทำให้เจ้าหน้าที่ ตัดสินใจได้ชัด ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองรู้หน้าที่ ใครข้ามแดนผิดกฎหมายก็ดำเนินคดี ใครทำลายทรัพย์สินรัฐก็จับกุม ใครเผยแพร่ข้อมูลผิดกฎหมายก็ว่ากันตามกระบวนการ ขณะเดียวกันก็เปิดช่องทางสื่อสารกับชุมชนให้เข้าใจว่า ลวดหนามและการตรึงกำลังมีไว้เพื่อป้องกันตัว ไม่ใช่เพื่อปิดกั้นการประกอบอาชีพของชาวไร่ชาวนาไทย การทำความเข้าใจแบบต่อหน้า และใช้ผู้นำชุมชนเป็นตัวกลาง ช่วยให้ความตึงเครียดในฝั่งไทยต่ำลง แม้จะต้องอยู่กับแนวรั้วชั่วคราว เมื่อพูดถึงข้อกฎหมายระหว่างประเทศ ประเด็นคำกล่าวหาว่ามีการใช้ทุ่นระเบิด และกับระเบิดแสวงเครื่องยังคงร้อนแรง อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลถูกหยิบมาอ้างอิงตั้งแต่ช่วงแรกของเหตุการณ์ หากพื้นที่ฝั่งไทยตรวจพบวัตถุระเบิดหรืออุปกรณ์ที่เข้าข่าย ก็จะกลายเป็นหลักฐานลำดับต่อไปในการสื่อสารกับนานาชาติ และเป็นเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมไทยต้องยกระดับมาตรการป้องกัน แนวทางของไทยยังยืนอยู่บนฐานเดิม คือไม่ยอมรับการละเมิดใดๆบนดินแดนไทย ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงโดยไม่จำเป็น แต่ไม่ปล่อยให้การยั่วยุซ้ำซ้อนกลายเป็นความหนอมเมาใหม่ ในสนามข่าวสาร มาลีโสเจียตายังคงเป็นตัวละครสำคัญ เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ออกมา เขาจะต้องอธิบายถ้อยคำเดิมในกรอบใหม่ และทุกครั้งที่ตอบคำถามไม่ได้ ก็จะเบี่ยงประเด็นไปยังฝ่ายการเมืองภายใน เช่น การพาดพิงผู้นำฝ่ายค้านในต่างประเทศ การวาดภาพฝ่ายวิจารณ์ว่าเป็นผู้ไม่หวังดีต่อชาติ และการอ้างตัวเลขการละเมิดจากฝ่ายไทยจำนวนมากโดยไม่มีเอกสารประกอบที่ตรวจสอบได้ง่าย ยุทธตินี้อาจใช้ได้ผลกับฐานสนับสนุนภายในในช่วงสั้น แต่เมื่อโซเชียลในกัมพูชามีคลิปจากพื้นที่จริงหลั่งไหล ฝ่ายสื่อสารของรัฐย่อมเสียเครดิตโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะประชาชนไม่ได้เถียงด้วยทฤษฎี แต่เถียงด้วยภาพที่อยู่ตรงหน้า ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ยังคงขยับอย่างระมัดระวัง เวทีอาเซียนไม่ต้องการให้ความตึงเครียดชายแดนสมาชิกบานปลาย จึงใช้ถ้อยคำกลาง และเรียกร้องให้คู่กรณีอดทนอดกลั้น แต่ถ้อยคำกลางจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อภาคสนามลดพฤติกรรมยั่วยุ ด้านไทยเองต้องรักษาสมดุลระหว่างความเด็ดขาดกับความโปร่งใส ซึ่งปัจจุบันถือว่าสอบแผนในสายตาคนส่วนใหญ่ เพราะทุกมาตรการมีฐานกฎหมายรองรับและเปิดให้ตรวจสอบได้ อ่างทึกยังให้ความเคารพกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เป็นที่ตั้ง บทเรียนสำคัญจากช่วงที่ผ่านมา คือการบันทึกของพลเมือง และสื่อท้องถิ่น ช่วยคุมเกมข่าวสารให้เที่ยงตรงกว่าที่เคย และกดแรงจูงใจในการบิดเบือนให้ลดลง เพราะรู้ว่ามีหลักฐานอิสระจำนวนมาก พร้อมโต้กลับทันที ฉากต่อไปของเรื่องนี้น่าจะถูกกำหนดด้วย สาม เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือพฤติกรรมในพื้นที่ หากยังมีการส่งชายฉกรรจ์ไร้เครื่องแบบเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม หรือมีการทำลายอุปกรณ์ป้องกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกมย่อมกลับไปอยู่ในโหมดความตึงเครียด และกฎหมายไทยก็จะบังคับใช้อย่างเคร่งครัด เงื่อนไขที่สองคือการสื่อสารของรัฐบาลกัมพูชา หากยังยืนยันถ้อยคำที่สวนทางกับหลักฐานต่อไป ความน่าเชื่อถือจะสึกกร่อนจนยากจะฟื้น และเสียงภายในประเทศก็ยิ่งดังขึ้น เงื่อนไขที่สามคือแรงกดดันระหว่างประเทศ หากเพื่อนบ้านและหุ้นส่วนสำคัญเริ่มตั้งคำถามต่อถ้อยคำทางการอย่างเป็นทางการ การปรับท่าทีของพนมเปญก็อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาด เพราะต้นทุนทางการทูตสูงขึ้นทุกวัน ในฝั่งไทย ภารกิจสำคัญคือการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน โดยหลีกเลี่ยงความสูญเสีย สนามจริงไม่ใช่เวทีข่าว จึงต้องใช้วินัยและสติเป็นหลัก ชุดปฏิบัติการต้องเดินตามระเบียบทุกข้อ ใช้อุปกรณ์ป้องกันอย่างครบถ้วน สำรวมเส้นทางล่วงหน้า และไม่หลงตามเกมยั่วยุ ภาพรวมจนถึงตอนนี้สะท้อนว่าการตัดสินใจยึดกฎหมายเป็นหลัก ช่วยให้เราไม่ติดกับดักการปะทะโดยไม่จำเป็น และยังสร้างกรอบที่นานาชาติเข้าใจได้ง่าย ว่าฝ่ายไทยทำอะไรบนดินแดนของตัวเอง เพื่ออะไร และมีเส้นแบ่งตรงไหน การทำงานเชิงรุกกับชุมชนแนวชายแดนต้องเดินต่อเนื่อง ให้ความช่วยเหลือ เปิดช่องทางร้องเรียน และอธิบายเหตุผลของมาตรการทุกครั้ง เพื่อให้ประชาชนรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่ ร่วมกับรัฐ ไม่ใช่เพียงผู้รับผลจากมาตรการฝ่ายเดียว ท้ายที่สุด เรื่องที่บ้านหนองจานไม่ใช่แค่ข่าวชายแดน เป็นบทเรียนร่วมของยุคข้อมูลที่ทุกคนถือกล้อง ทุกคนเป็นสื่อ และทุกคำอธิบายถูกทดสอบด้วยภาพจริงภายในไม่กี่นาที หากฝ่ายการเมืองใช้ถ้อยคำที่สวนทางกับหลักฐาน ความไว้วางใจจะพังเร็ว และเมื่อความไว้วางใจพัง การแก้ปัญหาอะไรในระยะยาว ก็ยากขึ้นทวีคูณ ทางออกที่ยั่งยืนจึงไม่ใช่การพูดให้ดังขึ้น แต่คือการทำให้ถูกต้องและเปิดให้ตรวจสอบได้ เมื่อภาพจริงกับคำพูดตรงกัน ความสงสัยก็จะค่อยๆ จางลง และพื้นที่ชายแดนก็จะค่อยๆ กลับสู่สภาวะที่ปกติที่ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย และมีศักดิ์ศรีภายใต้กรอบของกฎหมาย และความเคารพซึ่งกันและกัน หากกัมพูชาต้องการยืนยันภาพหยุดยิงเต็มรูปแบบจริง การเริ่มจากการยุติการส่งกำลังพลไร้เครื่องแบบเข้ามาในแนวหน้า การหยุดใช้ชาวบ้านเป็นเกราะทางภาพลักษณ์ และการร่วมมือกับไทยในการพิสูจน์หลักฐานทุกกรณี จะเป็นสัญญาณที่จับต้องได้ที่สุด ส่วนไทยหากเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายอย่างเที่ยงตรง ควบคู่กับการสื่อสารโปร่งใส และยึดหลักความเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านโดยไม่ถอยจากสิทธิอธิปไตยของตนเอง ก็จะรักษาเกมเหนือชั้นทั้งในสนามพื้นที่และสนามข่าวสารได้ต่อไป และจะทำให้คำถามสำคัญที่สุดมีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นทุกวันว่า ใครกันแน่กำลังพยายามคลี่คลายสถานการณ์ และใครกันแน่กำลังยื้อความจริงไม่ให้หลุดพ้นจากเวทีแถลงข่าว